นี่ค่ะ
นี่ นี่สมเด็จกรมหลวงนะคะ
อ๋อที่วิ่ง
ครับ
แล้วก็รัชกาลที่แปดค่ะ
ครับ
นะคะมาขอพระราชทานพรข้างหลังก็ก็คือพระราชโอรสพระราชธิดาในรัชกาลที่สี่และห้า
ครับ
อ่า
แล้วก็นี่รัชกาลปัจจุบันท่านจะดู
ครับ
ซนมากเลยแล้วก็ อยู่นิ่งประทับนิ่งไม่ค่อยได้นั่นท่านก็ ลูบพระ ลูบพระเกศา
โอ้โ
อ๋อ
ก็เป็นหนังที่มีคุณค่าเพราะว่าสามพระองค์
ห
ครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา